ชื่ออะไร
ทหารจิติพัฒน์แข็งแรง เจ้าที่หมู่ปืน2
อันนี้พลทหาร คนจังหวัดอะไร
สงขลาครับ
สงขลาฟัง
บางสำเนียงสงขลาจ้ะ
<laughs>
คิดถึงบ้านไหม
ถึงครับ
เป็นพลทหารได้นานยัง
จะปลดแล้วครับ
อ๋อจะปลดแล้ว
พอจะปลดแล้วอยากอยู่ต่อไหม
สมัครต่อไหม
ไม่ครับ
เขาให้อยู่อีกตั้ง30 ปี จะมีสวัสดิการอีกดีๆเลย
เดี๋ยวท่านจะหาสวัสดิการให้
เรียนนั้นได้เรียนหนังสืออีกสบายเรียนไปจนสบาย
ค่ารักษาพยาบาล
แล้วก็
มีภาระทางบ้าน
ต่อเข้าโรงเรียนใน10ได้รับราชการได้
ทำไมอ่ะ
การรักษาพยาบาลก็จะได้
อยากกลับบ้านเปล่า
มีครอบครัวยัง
นี่แล้วครับ
ข้อ
กลับ
อ๋อ
สำคัญคือตรงนี้
ไปดูแลครอบครัวใช่
นั่นแหละ แล้วไม่อยากให้ค่ารักษาพยาบาลลูกเมียเหรอ
เอออีกหน่อยได้นะขอเวลาคิดแป๊บ
ขอคิดครับ
เดี๋ยวยังมีเวลา
อยู่จังหวัดอะไรลูกบ้านอยู่ไหน
สระแก้ว
สระแก้ว
สาร
อ๋อ กี่ปีแล้ว
ปีกว่าๆแล้ว
ก็ใกล้จะปลดแล้ว
ปีหน้า
ปีหน้าก็ให้อยู่ต่ออีกได้ถึงอายุ30
เอาไหม
เอาไหม เป็นพันใหม่นะ
ครับ
ได้โอกาสเข้าโรงเรียนใน10ได้ เงินเดือนก็เพิ่มขึ้นอีก แล้วก็ได้เรียนหนังสือ จน จบปริญญาตรีเลยถ้า30 ปีนี่จบปริญญาตรีไม่โทเลย ได้เรียนหนังสือด้วย ไปพิจารณาดูเนาะ
ต้องถามก่อนว่ามีลูกมีเมียยัง
จังหวัดอะไรลูกนี่ นครสวรรค์ หลายภาค
ครับมาทุกภาคครับ
ต่อไปก็ต่ออีก
ยาวจ่าไหม
แล้วเรียนกศน
ขอปี 4
อ๋อขออยู่ต่ออีกโอเคดีเงินเดือนจะได้สูงขึ้นแล้วมีโอกาสเรียนหนังสือ
อ๋อ
เรียนหนังสือแล้วก็ เป็นทหารต่อเลยนี่
ปี 4นะ
สอบใน10สอบต่อไปเลย
แล้วจะจ่าไหมครับ
เอาจ่าไปเลย
เอาไหม ได้ครับ ขอท่านเลย
เอาไหม
นี่ไหมน้ำตาไหลเลยพี่น้ำตากับเหงื่อละคนผสมกัน
ผมมีนโยบายเดี๋ยวผบ.ดูให้นะ
นะ เราจะดูแลให้เรา
ทำตัวดีๆ
สวัสดิการดี
เออเรียนต้องเรียนกศนเพิ่ม
นะ ท่านพลเอก
ใครอยากเป็นจ่าต่อ
ไงครับ
พันเอกประทวนพลึก
ทำตัวดีๆนะ
ทำหน้าที่ทหารหน่วยการนิ่ง
อ๋อ เป็นหัวหน้า
ครับ
ผู้ครับ
นี่ก็มาจากนักเรียนจ่า
อันนี้จ่าครับ
ใช่ไหมครับปีนี้อายุเท่าไหร่
อายุ45ครับ
45จ่าเอก
พันจ่าเอก
พันจ่าเอก
พันจ่า
ก็คือจ่าสิบเอกครับ
จ่าสิบเอกทีนี้ถ้าตามระบบมันถ้าเราปล่อยไปอย่างนี้นี่ก็50 ปีใช่ไหมได้สัญญาบัตร
ต่อไป สอบ
เราพยายามให้ได้ทุกคนแต่อัตรามันน้อยครับ
มันน้อย
ต้องมีการสอบเป็นฐานะครับ จะมีทุกสอบทุกปีครับ
ครับ
เป็นกำลังใจ ครับ
นะ
ขอบคุณมากครับ
ลูกน้องที่เป็นพลทหารถ้าอยากเป็นจ่าดูแลเขาดีๆแล้วให้เขาทำตัวให้ดีกองทัพเรือยินดี ให้เขาเป็นจ่านะ
เดี๋ยวนี้มีอัตราโควต้าให้เยอะขึ้น
นะ
ทุกเหล่าทัพ
ลูกน้องนะครับ
ข้ามไปเหล่าทัพอื่นก็ได้
นะใครที่ไม่เอาแล้วอย่ามาขอทีหลังนะ
นี่จำไว้อยู่นี่อยากได้
ทำตัวดีจดชื่อไว้นะโอเค
บอกชื่อว่ามีหัวหน้าจดชื่อไว้ นี่แสดงว่าใจรัก
ชื่ออะไรเลยอะไรชื่ออะไรครับชื่ออะไรน้องพูด
ชื่ออะไรลูก
ยุทธนาทูต
โอ้จิตนา
ยุทธนา
ทูบ
ทูบเถื่อน
ทูบ
นครสวรรค์
ทูบเถื่อนบ้านทำทูบเหรอ
โอเค
นี่เจ้านายรับปฏิบัติแล้ว
ป่ะ
ครับ
แสดงว่าเขารัก
รับแล้วนะ
แสดงว่าเขารักอาชีพอยู่
เออเขาขอเป็น
ขอเป็นต่อเนี่ย
ปีที่สี่อ่ะ
ฮะ คนแบบนี้ต้องให้เป็น
ใช่เพราะว่ามีใจไง
ใช่
ใจ
โอเค
มีครอบครัวยังลูก
อ้าวเมียหนีเหรอ
อ้าว
นี่คือผู้เสียสละ
ไม่ต้องไม่สนใจ
เลิกเพราะมาเป็นทหารนี่ใช่ไหม
อ๋อ อ๋ออะไรหนี <laughs> หนีเขาเป็นทหาร
เจ็บใจงั้น
นี่เขาเรียกว่าแนวหน้าลาแฟน
เอออ่ะไหน
ร้องเพลงแนวหน้าลาแฟน
ร้องเพลงปลอบขวัญ ร้องเพลงปลอบขวัญ
มีไปไม่เป็นไรเอายศมา
โอเคให้กำลังใจ
อ่าฮะ
ครับผมขออนุญาต
โอเคครับไม่ต้องไปสนใจ
รัฐมนตรีครับ
เอาอะไรเอาเรื่อง
ผู้หญิง เลี้ยงลูกทำมากินได้ยศได้หน้าที่
ใช่เดี๋ยวก็ยศเท่า
จริง
เลี้ยงลูก
พี่เขานะ
สบาย
ครับ
โอเค